สวัสดีครับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Terraria กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาประกาศว่าเราจะ เราจะ เอ่อเรียกยังไงดี เราจะลบแบบนี้นะ โอเคไหม ท่านผู้ชมอาจจะตกใจว่า เฮ้ย เดี๋ยว จะไม่เล่นเกมนี้หรอ ไม่ใช่ หมายถึงแบบที่เราอยู่เนี่ย เราจะลบฮะ คือ ให้เรียกง่ายๆนะครับ คือเราจะ โอ๊ย อ๋อ ชิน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 กับการกดค้างนี่ต้องกดทีนึง ต้องกดรัวๆหน้านี้ โอเค โอเค มาเล่าเรื่องกันเลยดีกว่า คือ ผมเอ่อตอนที่ผมไม่ได้ทำไม่ได้ทำคลิปนานเนี่ย ผม ที่ผมหายไปเนี่ยก็คือ ผมน่ะโอ๊ยเสียงรถเยอะใช่ไหม โอเคไหม คือตอนที่ผมไม่ได้ทำคลิปไม่หายไปนานเนี่ย คือผมไปเล่นแบบอย่างผมเล่นเกม Terraria ที่ไม่ได้ไปไหน คือผมก็ได้เล่นแบบเป็นแบบของตัวเองนะครับ ซึ่ง ซึ่งแบบนั้นเล่นง่ายมากเล่นง่ายแถมหาของง่ายด้วย ซึ่งถ้าผู้ชมผู้ชมอยากรู้ว่ามันดีแค่ไหนเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ก่อนอื่นนะครับ ที่ผมจะที่ที่ผมจะลบแบบนี้ก็คือผมจะไม่เล่นแบบนั้นแหละ แต่ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่า มันจะโกงไปไหมอ่ะมันจะมันจะมีของที่เรามีอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว ซึ่งใช่ต่อซึ่งใช่มันก็มีของเราเนี่ย แต่ว่า แต่มันจะเป็นอีกแบบนึงไง คือผมเผลอไปกดแบบว่าตอนแรกอ่ะ ผมเคยกดมั่วๆไงผมกด seed มั่วๆตอนที่ผมเล่นอ่ะผมเล่นอ่ะผมกด seed มั่วๆมันก็ อ่ะเป็น map ที่ผมเล่น ใช่ไหมแต่ว่าผมกด seed อีกครั้งปรากฏว่า มันเป็น map เดิมฮะ map เดิมไม่มีเปลี่ยน ซึ่งผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น seed หลักนั่นแหละ เออ seed หลัก ซึ่งของหาง่ายมาก เป็นเหมาะเนี่ยมัน map สลับเหมาะกับการ craft zenith มากเลยอ่ะมันมันง่ายอ่ะแต่ว่า มันก็ต้องแลกกับการมาเอาชีวิตรอดใหม่แหละช่างมัน ไม่ใช่ผมได้ สร้าง map ใหม่มาหมดที่เรียบร้อยนะมาไปดูกันดีกว่าว่า map ที่ผมเทพนั้นเป็นยังไง ซึ่ง map ก็จะมีแค่นี้แหละครับนี่ เป็น map เป็น map รหัสอ่ะเป็น map นะเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว ฮอลโลมาทำไมตรงนี้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ฮอลโลมาทำไมตรงนี้น่ะ เดี๋ยวครับ ทำไมฮอลโลมาตรงนี้อ่ะ เอ้า เวรกรรม เวรกรรมแล้วไงฉัน แล้วไม่รู้แล้วผมไม่รู้วิธีลบฮอลโลเลยนะ เออช่างมันฮะ ถ้าใครความจำดีนะ เดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์ฮะ แบบนี้นะครับ คือเราจะเกิดตรงบ้านเราเลย นะ นี่เราจะเกิดตรงนี้เลยฮะ แล้วถ้าเราเดินมาทางนี้ เราเดินมาฝั่งนี้ นะ แล้วก็ จะเจอกับต้นไม้ใหญ่ นี่ต้นต้นไม้ใหญ่คิดไว้นะจะไว้นะว่ามีต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ เดี๋ยวถ้าเราซูมมานะครับ ไปทางนี้จะไว้นะ ถ้าเราไปทางนี้ จะเจอกับ ไบโอมคอรัปเต็ด หิมะ หิมะกับทะเลทรายจะติดกันนะรู้เป็นไม่ได้ยังไงเนาะ แล้วก็จะเจอ dungeon ส่วนหลัง dungeon นะครับ ก็เอ้ยบทมูลตัว dungeon นั้นก็จะมีเป็นในนี้นะ เป็นเออ เดี๋ยวหลัง dungeon ก็จะเป็นแบบว่าจุดที่สุดของ map นะ ก็จะหาดูง่ายมากเลยนะ โอเค ซึ่งมันแบบง่ายยังไงนะ คือดูดิของที่ผมครับ นี่ มันเกือบมันจะได้จะครบแล้วอ่ะดูดิ เหลือแค่ดาบของมูลหลอดสองเล่มก็จะได้แล้วเนี่ย ซึ่งใช่ผมไม่ได้ฆ่ามูลหลอดนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมกดเข้ามาในนี้กดบอสนะ คือมันจะมีมูลหลอดและฆ่ารอบหนึ่งแต่ผมไม่ได้ฆ่านะ ดูดิบอสแสงบอสอะไรยังไม่ได้ฆ่าเลยเนี่ย บอสแสงบอสหมออีกาไม่ได้ฆ่าเลยนะ คือเพื่อนผมมันแกล้งนะ เออ คือจะมาชวนมาดู map สักหน่อยแต่เพื่อนแกล้งเสกมูลหลอกใส่อีเวน แต่ไม่ต้องไปถือสาเลยเพราะฆ่าให้ได้ละ นะ ก็เป็น map อีกชนิดหนึ่งเนาะ ที่ว่าเล่นง่ายนะ ถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวผมบอก seed ให้ถ้า seed จะจะไม่ผิดเดี๋ยวเป็นหนึ่ง seed ถ้าจะไม่ผิดเป็นสอง สองอะไรวะ ช่างมันฮะ เป็นหนึ่ง เดี๋ยวก่อนที่จะไปดู seed เดี๋ยวผมขอนอนก่อน ก่อนเข้าเวลาแป๊บนึง นี่คือของเสกของมูลหลาดนะ Rainbow Crystal Star ไม่ช่วยอะไรเลย แต่มันก็ได้ช่วยแหละ โอ้เออเอะเอออี ลืมไปมันมันนอนไม่ได้นี่หว่า ลืมไปฮะ คือว่า คืนบลดมูลมันออกไม่ได้เวรกรรมแล้วไง ไกด์ก็ช่วยนายเอง ตอนนี้เวลาตีสิบตีสิบครึ่งเนี่ยตอนนี้ ในเกมนะ คือหนึ่งวิเท่ากับหนึ่งนาทีนะ โอเค โว้ยโว้ยโว้ยคือตอนนี้เราต้องปกป้องไกด์นะ อย่าให้ไกด์ตาย เพราะว่าไกด์คือสิ่งสำคัญในเกมนะสำคัญตอนต้นเกมเลยแหละสำคัญตอนต้นเกมถึงท้ายเกมนะ ไกด์นี่คือสำคัญมาก มันจะบอกวิธีการ craft ของได้แม้แต่ที่ยังบอกวิธี craft ของนะ นี่ บอกวิธี craft ของมันเลยเหลือแค่สองดาบนี้ที่เรายังไม่ได้ เหมียวเมอร์ กับ Star Wars Star Wars เหรอ เหมียวเมอร์อยากได้เหมียวเมอร์ ต่อคุณน็อกแบก เหมียวเมอร์ Star Wars สองร้อยมิลลิ damage ดู คิดดู เดี๋ยวผมติดไอ้นี้ไว้ ดูข้างบนข้างบนข้างบน อย่าให้ใครคะ ไกด์เราได้ ตอนนี้ที่สิบเอ็ดแล้วฮะ ที่สิบสองก็จะ A เอ เอ็ม ใช่ไหม เวนกรรม เออ เฮ้ยยายายแวนหูจะตายจะตายแมว โอ้โหไกด์ตายแมวตอนไหนเนี่ย แต่ตัวเราแต่แต่ตัวตลกมาสักตัวนึงนะ ไกด์ไม่น่ารอดแล้วอะ พูดเป็นทันขาดคำ ไกด์อย่าหนีออกมาสิเป็นอันตราย คุยช่วยไม่ทัน กลับไปนั่งที่ไป ปิดประตูปิดประตู เออนั่งแหละนี่นะ ตีตี ช่วยไกด์ต่อไปฮะ มีอะไรอีก มีอะไรอีกมีอะไรอีก เฮ้ยยาย วินอืม อืม บาเลียนี่ตัวนี้ไกด์มีบาเลียฮะ ตัวนี้ต้องทำบาเลียให้ไกด์ก่อน ไกด์จะไม่เป็นไรโอเคไหม ตอนนี้ก็ต้องรอจนกว่าเนี่ย เอ เอ็ม เลยเนี่ยยังไม่ยังไม่คือไม่พ้นบุญหลอดอีกหรอมูลบลอดอีกหรอ จัดการที่ ยู เอฟ โอ พวกมูลบลอดน่าจะไม่มาแล้วแหละ ใช่ไหมโอเค มั้ง เดี๋ยวตอนเช้ามาเลยเราจะไปทำอะไรแผลงๆกันดีกว่าก่อนจบเกมนะเอาก่อนจบคลิปนะ ทำอะไรแผลงๆกันก่อน เฮ้ยหยุดเลย อย่าแม้จะจะคิดเชียว ไปซะฟักทองจัดการ monster รอบๆข้างซะ คือแบบนี้จะสีฟักทองได้นะอย่าไปคิดว่าเป็นกระสุนนะ เคยคิดว่าเป็นกระสุนนะแต่ว่ามันเป็นฟักทองบินได้ เป็น jack-o'-lantern บินได้แค่นั้นแหละเนาะ มาซอมบี้ ซอมบี้แล้วไง ซึ่งตอนนี้ผมผมได้ ผ้าใบเยอะมาก เฮ้ยมันเปิดประตูละ นี่ไม่ไม่น่าไปเกี่ยวข้องกับ ไอ้ใบนี้เลย อือ ไปตายซะ ยังไม่จบอีกเหรอคืนมูนบลอดเนี่ย อีกนานปะเนี่ย ซึ่งท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าผมเล่นจบหรือยังก็คือยังไม่จบมาแหละแต่มันอาจคือมันเชิงจบได้แต่มันไม่จบแค่แหละ มันจบได้แต่ยังไม่จบ เฮ้ยเดี๋ยวกูผมห่างจาก ไกลมากๆเกินไปอยู่ห่างจากไกลมากเกินไปเออนั่นแหละขอบคุณแจ็คโอแลนเทิร์นนี่เวน อืมอืม ไปซะแจ็คโอเลนเทิร์นนั่นแหละ อูแจ็คโอเลนเทิร์น damage แรงเหมือนกันนะเนี่ย นี่ไง นี่ อืม ห้ามใครมาห้ามใครมาห้ามใครมา ออกไปพ้น นั่นแหละไม่ตาย อืมอืมอืม ตอนนี้คือมันแบบจบแล้วนะซึ่งผมเพิ่งรู้เลยนะว่า ไกด์เราชื่อเควินนะ เควิน เลือดหก เลือดมีสองร้อยนะแต่ว่าเนี่ย ก็มันจะขึ้นไหมอ่ะไม่ขึ้นเนาะเลือดเราสองเลือดไก่เลือดไก่เราสองร้อยนะ โอ้โหเป็นการฟาร์มเงิน ฟาร์มเงินอีกรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะ เงินยังหกสิบสี่ทองอยู่ แต่ไม่เป็นไรนะหีบนี่มีหลายมีหลายแพลตินัมมาก เหลือเฟือ โอเค ไปเราไป มาทำอะไรแผลงๆกันดีกว่าก่อนจบคลิปนะครับ ไป ทำอะไรแผลงๆกันดีกว่าก่อนจบคลิป บลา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  เสกอันนี้ตรงนี้โอเค เตรียมตัวนะเพื่อน ไม่ต้องเล่น เออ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  ในในอยู่ไหนมันอยู่นู่น มันฆ่าได้แค่ตัวเดียวอ่ะเอ้ย ตายแมวตายแมวตายแมวเออเหือ ยังฆ่าได้ไม่ถึงไหนเลย คือตัวแหวนเนี่ยผมไม่รู้นะว่ามันจะฆ่ายังไงแต่ช่างมันเถอะ โอเคนี่นี่ก็คือวิเออนี่ก็คือแผลงของผมเลยนะ ใครว่าไม่แผลงก็ยังอ่ะ โอเคฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแค่มาประกาศเฉยๆ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว กดผิดกดผิด